ย่างมาเบิ่งที่กันนะ เห็นเพิ่นว่าเกตให้แล้วว่าซั่น ยังบ่ทันได้ไปบอกอีหยังอยู่ โอ้ เกตแล้ว เด้ แต่ว่าก้อนหินมีแต่ก้อนใหญ่ๆ อยู่พี้ เพี้ย เออ <coughs> มีแต่ก้อนใหญ่ๆ พุ้นน่ะ ก้อนใหญ่ๆ อยู่ข้างๆ <laughs> เอา อันเสาแดน เสาแดนคือหัก เสาแดนทำไมมันหัก นั่นเด้ เพิ่นก็เกตมาจุกันแล้ว โอ้ เพิ่นตัดอันนี้ออกแล้ว หลังบ้าน หลังบ้านเพิ่น หม่องนี้งามอยู่ แต่ว่าหม่องนี้มันทรง มันคือต่ำๆ มันเป็นต่ำๆ ก้อนหิน แต่ว่าเพิ่นก็เกตซุมไอ้นี่ไว้ให้ข้างๆ อยู่ โอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ก้อนหินบักใหญ่หนึ่ง เป็นตาเสียดายเนาะ มันล่ะได้ก้อนหินใหญ่ มันก็เลยบ่ได้หินหลายพี่น้อง ก้อนหินจั่งซี้มันใหญ่แหม มันก็เลยได้หินได้ดินบ่หลาย <coughs> เป็นอันที่น้องชาย เป็นที่น้องจ้ะพี่น้องจ้า ที่น้อง ที่เพิ่นเสียไปเนาะ ก็เลยมาเบิ่งให้เพิ่น โอ้ย ขึ้น พุ้นน่ะ ยังเหลืออีกตั้งหลายแม่นี่แม่ เหลืออีกตั้งหลาย หม่องนี่ หม่องแดนนี่ เหลืออีกตั้งหลาย เพิ่นกะ พุ้นน่ะ ก้อนหินโคโลเคเลอยู่ แต่ว่าเว้าถึงว่าเกรดดีบ่ เกรดดีอยู่ พุ้นน่ะ ก้อนหินใหญ่ๆ เต็มเลยพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มีแต่ก้อนหินใหญ่ๆ โคโลเคเล ป๊าด น่ะ ก้อนหินใหญ่มากทุกคนนี่ เห็นบ่ มีแต่ก้อนหินใหญ่ๆ เด้อพุ้นน่ะ เออ ต้องมายืน ยืนถ่ายรูปไปให้เพิ่น ยืนถ่ายรูปไปเพิ่นก่อน เนี่ยมันยังเบี้ยวอยู่นี่ เห็นบ่นี่ หม่องนี้มันยังอันบ่ตรงที่นี่ ยังเกรดบ่ดีปานใด บรรยากาศยามมื้อเช้า ออกมาเบิ่งที่ ดินตรงนี้มันบ่งามอีหลีล่ะเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่คือจั่งดินอยู่หม่องเทิงๆ พุ้น ดินเทิงๆ พุ้นมันงาม หม่องดินเฮ็ดเฮือนพุ้น เพราะว่าดินตรงเนี้ยเพิ่นคิดนำ 300 หนึ่ง มันเลยบ่งาม เอ้ย 350 เว้าผิด ดินข้างล่างนี่ 350 รวมเกรด แต่ว่าหากเทิงๆ หั่น 350 เกรด ค่าเกรดหั่น 30 บาท รถละ 30 บาทบ่ เกรด มันก็เลยห่างกัน 30 บาท ห่างกัน 30 บาทหนึ่ง เอ้า ทำไม เสียอย่างเดียวไม่ได้หิน ไม่ได้ดินดี นี่แหละ ก็เลยเป็นบ่ค่อยงามปานใด แต่ว่าต้องมาถมอีกเด้นี่ มาถมอีกอยู่ มันบ่ทันได้ มันบ่สูง แต่ว่าโตเฮือนนี่ก็สิเฮ็ดส่ำนี้ละ โตเฮือนนี่ โตเฮือนก็สิมาเฮ็ดฝั่งพี้ โตบ้านก็สิมาเฮ็ดฝั่งพี้ ครัวก็สิอยู่พุ้นบ่ โตบ้านก็สิมาฮอดพี้แล้ว โตบ้านพี้ เกือบฮอดพี้ละ ครัวทางพุ้น เพิ่นก็สิเฮ็ด ก็อยู่หลังบ้านอีก หลังบ้านคนนี้อีกอยู่ ก็อยู่ อันนี้อยู่ อันนี้ก็เป็นที่ของผู้อื่นนั่น งานคือสองงานนี่แหละ ที่เพิ่นปลูกบักแตงอยู่นั่น งานหรือสองงานบุ บรรยากาศยามมื้อเช้า โอ้ อากาศดีดี <coughs> มีอันนี้หมามาแล้ว ไปพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งที่ให้น้า ถ่ายรูปแล้วแล้ว ถ่ายรูปแล้วแล้วก็สิส่งไปเพิ่นเบิ่ง ส่งไปเพิ่นเบิ่งเนาะ เพราะว่าเฮากะดูแลได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ตอนเพิ่นมาเกรดน่ะ เฮาบ่อยู่ เพิ่นมาเกรดตอนใดบุ มาเกรดเพิ่นก็บ่บอกเฮาหั้นแหม เพิ่นคิดสิมาเกรดเพิ่นก็มาเกรด เพิ่นก็เลยบ่ได้บอกเฮาว่าเพิ่นสิมาเกรดมื้อนี้เด้อ เฮาก็บ่ได้มาเบิ่งบาดนี้ ว่าสิได้บอกให้เกรดจั่งใดจั่งใด แล้วซุมก้อนหินใหญ่ๆ เพิ่นก็บ่ทุบให้เด้ มันละเป็นตาเสียดาย เสียดายพี่น้อง แบบก้อนหินใหญ่ๆ น่ะ คันมันบ่เป็นก้อนหินใหญ่ เฮาก็สิได้หลายเติบอยู่ขี้หินน่ะ ก้อนหินใหญ่มันหลาย มันบ่แม่นน้อยๆ เนาะ ก้อนหินใหญ่น่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าก็เลยไปส่งหลานมา ส่งหลานมาก็ตอนไปส่งก็แวะถามแล้วว่า เกรดอันที่ให้ไปว่าซั่น ว่าจั่งซี้ล่ะ เพิ่นก็เลยว่าเกรดแล้วเธอไปเบิ่งแม่ว่าซั่น เฮาก็เลย โอ้ โอเค ก็เลยส่งหลานแล้วก็เลยมาเบิ่งนี่ล่ะ เพราะว่าเฮาอยากฮู้เนาะว่าเพิ่นเกรดให้จั่งใด เพิ่นคือบ่บอกเฮาแหน่ตอนเกรดเนาะ เพิ่นคือบ่เอิ้นเฮาแหน่ <laughs> ก็เลยบ่ได้มาเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า ก็เลยบ่ได้มาเบิ่งหยังเลย ไป กลับบ้านบัดนี้ นี่ล่ะ ก็ประมาณนี้ เบิ่งแหน่ก้อนหิน ก้อนหินใหญ่ๆ โคโลเคเลเต็มอยู่พี่น้อง กุญแจ ก้อนหินใหญ่ๆ เต็มอยู่ พวกก้อนหินใหญ่ๆ โคโลเคเล ยังอยู่ในชุดนอนอยู่เด้นี่พี่น้อง <laughs> ยังอยู่ในชุดนอนอยู่นะคะ คุณเห็นบ่ก้อนหิน มีแต่ก้อนหินใหญ่ๆ โคโลเคเลอยู่ อันนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นทางนี่นี่ เพีย ทางเฮ็ดมาฮอดเพีย พี้ทาง ทางนี่ เห็นบ่ ทางตั้งแต่นี่ต้นนี่ ไปฮอดพุ้น ทางก็กว้างเติบอยู่ กะว่าขับวิดกันอยู่ นี่ต้นนี่ก็สิตัดถิ่มเด้นี่ ซุมนี้เพิ่นสิเฮ็ดทางให้ ก็สิได้ตัดถิ่ม ไป พี่น้องกลับบ้าน ไปหาเฮ็ดกับข้าวกิน ไปทำความสะอาดบ้าน โอ้ เฮียนใดเปิดเพลงเนาะ คือม่วนแท้ <laughs> บ้านใดเปิดเพลงคือเสียงม่วน เป็นตาม่วนแท้ อยู่นอกท่งน่ะม่วนม่วนเด้อพี่น้อง ไป กลับบ้านกันจ้า